วันนี้ผมจะมาแนะนำลำโพงรุ่นใหม่ สอง รุ่นนะครับ จากแบรนด์น้องใหม่นะครับ แบรนด์ DIVAAUDIO สวัสดีครับ ผม V AUDIOCITY นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำลำโพงรุ่นใหม่ สอง รุ่นนะครับ จากแบรนด์น้องใหม่นะครับ แบรนด์ DIVAAUDIO ตัวแรกนี่คือ DS4T แล้วก็ DS6T นะครับ DS4T เป็นลำโพง สอง ทางขนาด สี่ นิ้ว แล้วก็ DS6T เป็นขนาด หก นิ้วนะครับ เป็นลำโพงติดตั้งได้ทั้ง Indoor และ Outdoor สามารถเห็นได้ตามร้านอาหาร ร้านกาแฟ ห้องประชุม แล้วก็เป็นลำโพง Background Music ต่างๆนะครับ มีมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี สี่สิบหก สามารถติดตั้งได้ สอง แบบ เป็นแบบติดผนังและเป็นแบบแขวนนะครับ ปรับใช้งานได้ทั้งแบบ High และ Low Impedance เราสามารถปรับได้ข้างหลังนี้นะครับ สเปคคร่าวๆนะครับ DS4T มีกำลังวัตต์สูงสุดที่ สี่สิบ วัตต์ แล้วก็มี Max เอ็กซ์ พี แอล ความดังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ ดี บี ตอบสนองความถี่ได้ที่ เจ็ดสิบห้า เฮิรตซ์ถึง ยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์นะครับ น้ำหนักเบานะครับ แค่ สามจุดห้า กิโลกรัมเท่านั้น ส่วน DS6T กำลังวัตต์อยู่ที่ แปดสิบ วัตต์ แล้วก็ทำ Max เอ็กซ์ พี แอล ความดังสูงสุดได้ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ ดี บี ตอบสนองความถี่ได้ที่ หกสิบ เฮิรตซ์ถึง สิบแปด กิโลเฮิรตซ์แล้วก็น้ำหนัก แปด กิโลกรัม หลังจากที่ได้แนะนำลำโพง สอง รุ่นแล้ว เราไปฟังเสียงเบื้องต้นกันนะครับ
Bigger than they'd say. Now looking at you, you keep me going back to those days. Capable of keeping track of how many nights could pass. Cheap motels and driving fast, and the radio playing our soundtrack. Broken love, tequila and bluegrass. Evenings just like movie scenes along the roads in Tennessee, dreaming of what we could be from the back of your dad's red truck. Bigger than they'd say. Now looking at you, you keep me going back to those days. Capable of keeping track of how many nights could pass. Cheap motels and driving fast, and the radio playing our soundtrack. Broken love, tequila and bluegrass. Evenings just like movie scenes along the roads in Tennessee, dreaming of what we could be from the back of your dad's red truck.
ก็จบการแนะนำสินค้าแบรนด์ DIVAAUDIO รุ่น DS4T แล้วก็ DS6T นะครับ หากท่านใดชอบโปรดกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อติดตามสินค้าใหม่ๆของทาง AUDIOCITY ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ